เก็บเป็นบอนี่กินเป็นเก็บบ่เป็นก็คือบ้านเจ้าเคยเก็บแต่ในห่างบ้านขอไมีห่างให้เก็บได้เพราะไงมีแต่สวนสไมไหมนะไนะ Yeah they will they're they up they're, they're ripening up to the right. Yeah. That's right, they will ripen up, okay. Yeah. Okay. Ripe? Right. No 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 no. Not no, yet. no, no, Oh okay. This this? Yeah. These? Yeah. Yeah. Boom oh. they I poor เ oh, ป็นอ่เป็นเห็นบัคเคอรเทศเห่นวะมือแลงกินสลัดเด้อเิ่นวะโอ้ยโอ้ชอชออลอตอิสลัด